ก็น่าประหลาดใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้จะเป็นการลุยทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ยุโรปครั้งแรกในชีวิตของปราการหลังที่มีฝีเท้าระดับเบอร์ต้นๆของโลกอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเราต่างรู้กิตติศัพท์ของฟานไดค์กันเป็นอย่างดีนะครับเขาติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ก่อนจะพลาดโอกาสไปลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆกับทีมชาติมาโดยตลอดกว่าจะได้ไปลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกกับอัศวินสีส้มนะครับก็ต้องรอถึงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กาตาร์และนั่นจึงทำให้ยูโรหนนี้เป็นการลุยศึกยูโรครั้งแรกด้วยนะครับเอาจริงๆไม่ได้มีแค่เฟอร์จิล ฟานไดค์หรอกนะครับที่ได้ลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครั้งแรกในยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนื่องด้วยปัญหาหลายอย่างนะครับทั้งรอบคัดเลือกทั้งอาการบาดเจ็บฟอร์มการเล่นในปีนั้นๆหรืออาจรวมไปถึงปัญหาด้านอื่นๆนอกสนามอีกด้วยนั่นจึงทำให้มีนักเตะชื่อดังมากมายนะครับที่ยังไม่เคยได้ลุยศึกยูโรเลยสักครั้งยกตัวอย่างเช่นเออร์ลิง ฮาแลนด์กับมาร์ติน โอเดการ์ดที่ทุกคนทั้งโลกต่างรู้ถึงฝีเท้าของสองแข้งพรสวรรค์จากนอร์เวย์กันเป็นอย่างดีแต่ชาติของพวกเขานั้นก็ยังไม่สามารถผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาได้หรือในกรณีอื่นๆก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆดังนั้นวันนี้พวกเราทีมงาน FootballMax จึงได้รวบรวมนักเตะชื่อดังระดับท็อปที่ไม่เคยได้มีโอกาสไปลุยศึกยูโรเลยสักครั้งจนถึงตอนนี้จะมีใครบ้างไปลุยกันเลยอย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศพร้อม สิบหก สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีกชมสดๆทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทางและยิงสดผ่านทาง True ไอ ดี Sport ช่อง หกสองหนึ่ง ขอเก็บฟุตบอลห้ามพลาดนะครับ ริโอ เฟอร์ดินานด์ เริ่มต้นกันที่ปราการหลังระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษกันก่อนเลยนะครับเฟอร์ดินานด์รับใช้ทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลกถึง สี่ ครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสอง สองพันหก และปี สองพันสิบ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับตลอดอาชีพของเจ้าตัวนั้นกลับยังไม่เคยช่วยชาติในศึกยูโรเลยสักครั้งในปียูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เขายังอายุน้อยเกินไปเลยถูกคัดออกเช่นเดียวกันกับอีก สี่ ปีต่อมาส่วนในยูโร สองพันสี่ นะครับที่โปรตุเกสเขาก็อยู่ในระหว่างถูกสั่งแบน แปด เดือนเนื่องจากไม่ส่งหลักฐานจากการตรวจโดปและปิดท้ายด้วยยูโร สองพันแปด ที่แม้เจ้าตัวจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพแต่อังกฤษดันไม่ผ่านรอบคัดเลือกซะอย่างนั้น เออร์ลิง ฮาแลนด์และมาร์ติน โอเดการ์ดไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับสำหรับสองแข้งระดับโลกจากนอร์เวย์คู่นี้เพราะนี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับพวกเขานะครับเขายังมีเวลาให้แก้ตัวได้อีกในครั้งต่อๆไปทั้งกับยูโร สองพันยี่สิบแปด หรือไกลกว่านั้นการที่นอร์เวย์พลาดโอกาสมาลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบของพวกเขาหรอกนะครับฮาแลนด์เพิ่งจะอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีส่วนโอเดการ์ดเองก็เพิ่งจะ ยี่สิบห้า ไหนจะมีแข้งดาวรุ่งที่กำลังก้าวขึ้นมาในทีมชาติอย่างน่าสนใจอย่างออสการ์บ๊อบอีกเรียกได้ว่าโอกาสสำหรับทั้งคู่ในการลุยศึกยูโรรอบสุดท้ายให้ได้สักครั้งในชีวิตยังไม่ปิดลงเหมือนกับคนอื่นๆส่วนใหญ่ในลิสต์นี้หรอกครับ George Best อีกหนึ่งตำนานแข้งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด George Best คือชายที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดเท่าที่มีมาในสหราชอาณาจักรแต่กับทีมชาติมันไม่เป็นเช่นนั้นเพราะ George Best ไม่เคยพาไอร์แลนด์เหนือไปลุยรอบสุดท้ายทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างยูโรหรือฟุตบอลโลกได้เลยสักครั้งในผลงานที่ดีที่สุดในระดับทีมชาติของ George Best นั่นก็คือการพาไอร์แลนด์เหนือคว้าแชมป์บริติชโฮมแชมเปี้ยนชิพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นเอง เคนนี่ ดัลกริช เปลี่ยนฝั่งจากตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝั่งตำนานของแข้งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับเซอร์เคนนี่ ดัลกริชคือโค้ชตำนานของหงส์แดงอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับเดอะค็อปเขายิ่งใหญ่ทั้งในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีมนั่นจึงทำให้ณเวลาหนึ่งเคนนี่ ดัลกริชถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในแข้งสกอตติชที่ดีที่สุดตลอดกาลในระดับชาติเขาเคยพาสกอตแลนด์ไปลุยฟุตบอลโลกถึงสามสมัยแต่นั่นไม่ใช่กับฟุตบอลยูโรนะครับเพราะสกอตแลนด์ในยุคของดัลกริชต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรอบคัดเลือกและเหมือนโชคชะตาก็เล่นตลกนะครับเพราะหลังจากที่เคนนี่ ดัลกริชตัดสินใจแขวนสตั๊ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อีกสองปีให้หลังสกอตแลนด์ก็ไปลุยศึกยูโร หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รอบสุดท้ายที่สวีเดนเฉยเลย ยูเซบิโอ ในฐานะนักเตะนะครับยูเซบิโอคือแข้งระดับตำนานของโปรตุเกสอย่างไม่ต้องสงสัยเขาคือตัวรุกที่ดีที่สุดของชาติณเวลาที่เจ้าตัวนั้นยังค้าแข้งอยู่แต่ถึงอย่างนั้นนะครับตลอดชีวิตของยูเซบิโอเขาก็ไม่เคยพาโปรตุเกสไปลุยศึกยูโรรอบสุดท้ายได้เลยสักครั้งซึ่งกว่าที่โปรตุเกสจะสามารถไปเล่นยูโรรอบสุดท้ายหนแรกได้สำเร็จก็ต้องรอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สิบสาม ปีให้หลังจากที่ยูเซบิโออำลาสนามไปแล้วซึ่งทัวร์นาเมนต์สำคัญรายการเดียวที่ยูเซบิโอเคยลงเล่นก็คือฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่เสือดำแห่งโมซัมบิกพาทัพฝอยทองไปได้ไกลถึงอันดับสามโดยที่เขาเองก็คว้ารางวัลดาวซัลโวบอลโลกครั้งนั้นมาครองได้อีกด้วย อัลเฟรโด ดิ สเตฟาโน สำหรับกองหน้าระดับตำนานของเรอัลมาดริดรายนี้นะครับเราคงไม่ต้องพูดถึงความสุดยอดอะไรให้มากกว่าเพราะเขาคือชายผู้พาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยุโรปได้ถึงห้าสมัยกับรางวัลบอลลงดอร์อีกสองลูกซึ่งในทีมชาตินะครับดิสเตฟาโนเองก็สุดยอดไม่แพ้กันนะครับเพราะเขาคือนักเตะที่เคยค้าแข้งให้กับสามสัญชาติเลยทีเดียวโดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับโคลัมเบียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และสุดท้ายกับสเปนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาเกือบจะได้มีส่วนร่วมในยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วนะครับแต่ทีมชาติสเปนนั้นถอนตัวเพื่อประท้วงการที่ต้องลงสนามพบกับสหภาพโซเวียตที่เป็นคอมมิวนิสต์ส่วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่สเปนคว้าแชมป์ยูโรได้นั้นก็ไม่มีชื่อของดิสเตฟาโนอยู่ในทีมแต่อย่างใดเอาจริงๆไม่ใช่แค่ยูโรนะครับเพราะเขาเองก็ไม่เคยเล่นฟุตบอลโลกด้วยเหมือนกัน Paolo Rossi ก็น่าประหลาดใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่ฮีโร่ของอิตาลีในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จะไม่เคยได้สัมผัสเวทียูโรรอบสุดท้ายเลยสักครั้งด้วยเหตุผลที่เห็นแล้วก็ต้องกุมหัวไปตามๆกันนะครับซึ่งนั่นก็เพราะว่าตัวนั้นถูกสั่งแบนฐานล็อกผลการแข่งขันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนทำให้เขาไม่ได้เล่นยูโรรอบสุดท้ายกับทีมและอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับในยูโรที่เจ้าตัวนั้นล้มเหลวในการพาอิตาลีผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้าย ดาวิด ชิโนล่า ตำนานนักเตะของพรีเมียร์ลีกอย่างชิโนล่าเคยคว้ารางวัลส่วนตัวมากมายที่เกาะอังกฤษนำมาโดยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ เอฟ ดับเบิลยู เอ ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังโชว์ฟอร์มขั้นเทพกับสเปอร์ในซีซั่นนั้นแต่ถึงอย่างนั้นนะครับในระดับทีมชาติปีกรายนี้กลับหลุดฟอร์มไปซะอย่างนั้นนะครับจริงอยู่ที่เขาได้ติดทีมตราไก่ไปลุยฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่นั่นไม่ใช่กับยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เลยโดยครั้งสุดท้ายนะครับที่ชิโนล่าถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติก็ต้องย้อนไปหนึ่งปีก่อนหน้านั้นเลยทีเดียว เนมันย่า วิดิช ไม่ใช่แค่เฟอร์ดินานด์นะครับเพราะคู่หูเซนเตอร์ของเขาในแมนยูไนเต็ดอย่างเนมันยา วิดิชนั้นก็ไม่เคยได้ไปลุยยูโรรอบสุดท้ายเลยสักครั้งเพราะยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นี่คือครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับที่เซอร์เบียผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้สำเร็จส่วนทางกับฟุตบอลโลกนะครับที่ในช่วงเวลาเดียวกันพวกเขาผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้ถึง สี่ ครั้งเลยทีเดียวและช่วงเวลาระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี้เองนะครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เนมันยา วิดิชไม่เคยได้ประสบการณ์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเลยในชีวิต Edin Dzeko สำหรับ Edin Dzeko เขาคือกองหน้าที่อยู่ในระดับท็อปมาโดยตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเขาค้าแข้งให้กับทั้งโวล์ฟบวกแมนเชสเตอร์ซิตี้โรม่าและอินเตอร์มิลานแต่สำหรับทีมชาตินะครับเซโก้เคยผ่านเข้าไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานั่นก็คือฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่สุดท้ายก็จบลงด้วยการตกไปตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยในยูโรหนนี้เซโก้ก็ไม่สามารถพาชาติของเขาผ่านรอบคัดเลือกเข้ามาได้และด้วยอายุอานามของเขาในตอนนี้ที่ปาเข้าไป สามสิบแปด ปีแล้วการที่ตัวเขาจะหวังพาบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาผ่านเข้าไปเล่นในยูโร สองพันยี่สิบแปด ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ไรอัน กิ๊กส์ นี่คืออีกหนึ่งผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการฟุตบอลโดยเฉพาะในอังกฤษนะครับ กิ๊กเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น สิบสาม สมัยและแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สอง ครั้งตลอดการค้าแข้ง ยี่สิบสี่ ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่กิ๊กยังค้าแข้งอยู่เขาคือหัวใจสำคัญของทีมชาติเวลส์เลยก็ว่าได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับการที่จะพาเวลส์ไปลุยศึกยูโรให้ได้สักครั้งในฐานะนักเตะนั้นก็ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องที่กิ๊กทำไม่สำเร็จนะครับโดยเป็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับที่กิ๊กเกือบจะทำมันได้สำเร็จแล้วแต่สุดท้ายทัพมังกรแดงก็พลาดท่าแพ้รัสเซียในรอบเพลย์ออฟอดไปลุยยูโร สองพันสี่ แบบเจ็บช้ำสุดๆยารีลิตมาเนนแน่นอนว่าลิตมาเนนคือผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลของฟินแลนด์และจนถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะครับในระดับสโมสรลิตมาเนนประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งกับอาแจ็กซ์และลิเวอร์พูลแต่กับทีมชาติฟินแลนด์นะครับกองกลางตัวรุกรายนี้ยังห่างไกลนักลิตมาเนนลงสนามช่วยชาติไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัดระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันแปด แต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยนะครับที่เขาจะพาฟินแลนด์ไปลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้ซึ่งมันก็แอบน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับที่ฟินแลนด์ยุคต้นทศวรรษ สองพัน ที่มีทั้งลิตมาเนนยุสซี่ยัตเคไลเนนสามีฮูเปียมิกาเอลฟอสเซลและโจนาธานโยฮันสันไม่เคยได้ไปแสดงฝีเท้าในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติเลยและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax